English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ข่าวใหญ่ค่ะ ดาราเกาหลีลดน้ำหนักที่ได้เป็นร้อยร้อยกิโลเลย จริงๆแล้ว <laughs> นีน่าก็พูดเวอร์ไปหน่อย ลดนะลดได้เยอะแต่ไม่ถึงร้อยกิโลแล้วค่ะ I'm exaggerating. I'm exaggerating. ฉันพูดเกินความจริง นีน่ามีแรงบันดาลใจขึ้นมาแล้วค่ะ กินอาหาร diet แบบไอดอลเกาหลีนีน่าทนไม่ไหวแล้วค่ะ มันน้อยสุดๆเลย I've run out of patience. I've run out of patience. ฉันหมดความอดทนแล้ว ตอนนี้ท้องมันยังรู้สึกว่างสุดๆเลยอะ Empty stomach. Empty stomach. ท้องว่าง นีน่าขอลาไปบุฟเฟ่ก่อนนะคะสำหรับความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ